กลับมาที่กลยุทธ์การลงทุนกันบ้างวันนี้สิ่งที่เราเห็นก็คือเกิดอะไรขึ้นหุ้นไทยเคลื่อนไหว sideway sideway ออกด้านข้างประมาณสักสิบจุดแต่ช่วงท้ายตลาดถูกขายออกมาอีกแล้วและที่สำคัญก็คือนำโดยหุ้นกลุ่มพลังงานด้วยทิศทางในวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรพูดคุยกันในช่วงนี้นะคะกับคุณเจตอาทร สองเมืองนักวิเคราะห์เชิงปริมาณฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าค่ะคุณเจตอาทรสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณโสภา คือเราจะเห็นว่าช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
SET เนี่ยเล่นค่อนข้างยากนะครับ คือขึ้นขึ้นลงลงอยู่ในกรอบระหว่าง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ จุดนะครับ สาเหตุหนึ่งเนี่ย ทุกครั้งนะครับ ก่อนที่ earning จะประกาศนะฮะ หุ้นเนี่ยตลาดเนี่ยจะรอดูก่อนว่า earning เนี่ยจะประกาศดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้หรือไม่นะครับ ซึ่งถ้าเรามาดูสถิติย้อนหลังนะครับ สิบเอ็ด ไตรมาสที่ผ่านมานะครับ หรือว่าเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยนะครับ จะเห็นว่า สิบเอ็ด ไตรมาสนะฮะ ส่วนใหญ่เนี่ย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ตลาดเนี่ยจะปรับตัวลดลงนะครับ ตรงนี้เนี่ยสะท้อนว่าอะไร สะท้อนว่า ก่อนที่จะ earning จะประกาศนะครับ เจ็ดถึงสิบห้า วันเนี่ย ตลาดมักจะลงก่อนล่วงหน้าแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นลักษณะค่อยๆลง ค่อยๆลง สะท้อนจากว่า earning ที่ประกาศออกมาเนี่ย มักจะออกมาในลักษณะของที่ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์ประมาณการนะครับ ทำให้นักวิเคราะห์เนี่ยต้องปรับ earning ลงนะครับ หลังจากว่า earning เนี่ยประกาศครบแล้วนะครับ ทีนี้ที่ผ่านมา สิบเอ็ด ไตรมาสนะฮะ ถามว่าลงไปแล้วเนี่ยนะฮะ ค่าเฉลี่ยที่ลงนะครับ เจ็ดถึงสิบห้า วันก่อนที่ earning ประกาศเนี่ย อยู่ที่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เนี่ยนะครับ ถ้าคิด เป็นดัชนีเนี่ย ตอนนี้ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จุดเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดพอดีนะ เพราะฉะนั้นถ้า earning นะครับ ที่ประกาศออกมาเนี่ย เซอร์ไพรส์ทางด้านลง คือ earning จริงเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยประกาศออกมาต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์ประมาณการเนี่ย แนวรับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดเนี่ย น่าสนใจซื้อตรงนั้นมากกว่านะครับ ซึ่งตรงนี้นะฮะ ทาง quantitative ในเชิงของปริมาณที่เรามองนะครับ คือเรามองว่า จาก สิบเอ็ด ไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มักจะลง เพราะฉะนั้นมีโอกาสนะที่ earning ไตรมาสนี้ออกมาเนี่ย จะยังไม่ดีนะครับ หรือว่าต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์ประมาณการ ทีนี้ธีมนะครับ ธีมช่วงนี้เนี่ยต้องเล่นว่า earning play นะครับ earning play เนี่ยจะมีตัวไหนไหมที่มีโอกาสที่จะ positive
อืม
earning คือมากกว่าที่นักวิเคราะห์ประมาณการนะครับ เรามอง สาม ตัวนะครับ คือตัวของ กิฟต์ นะครับ จี ไอ เอฟ ที นะครับ เป็นธุรกิจให้บริการในตลาดที่มีศักยภาพเติบโตสูง พัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ โอ อี เอ็ม เป็นหลัก เพราะฉะนั้นกำไร margin เนี่ยค่อนข้างดีนะครับ ตัวที่สองเนี่ย วี เอ็น จี นะครับ ลุ้นในการเข้าประมูลโรงไฟฟ้าชีวมวลนะครับ ในช่วงกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมนะครับ ตัวที่สามคือ เอ็ม ที แอล เอส นะฮะ ตัวนี้เนี่ยนะฮะมีสาขาพร้อมให้บริการแล้วตอนนี้นะฮะ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่ สาขานะครับ เป้าที่บริษัทวางไว้เนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า สาขา ในไตรมาสสี่เนี่ยก็ทำได้ตามเป้า เพราะฉะนั้น สาม ตัวนี้นะครับ เราฝากไว้ว่า earning เนี่ยจะออกมาเนี่ยน่าจะดีกว่าที่นักวิเคราะห์ประมาณการครับ
ค่ะถ้างั้นเราเราสามารถที่จะเข้าไปเก็งกำไรได้ก่อนทั้งสามตัวเพื่อรอก่อนที่จะประกาศผลหรือว่ายังไงดีคะกลยุทธ์
ถูกต้องครับ เอ่อ กลยุทธ์ตอนนี้เนี่ยคือซื้อล่วงหน้าก่อนเลย เพราะว่าเป็นการ เก็งล่วงหน้าว่างบเนี่ยจะออกมาดีกว่าที่นักวิ- นักวิเคราะห์คาด ทีนี้ซื้อพรุ่งนี้นะครับ ขายวันไหน ขายหลังจาก earning ประกาศประมาณหนึ่งวันนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็ใช้เป็นกลยุทธ์นี้สำหรับใครที่อยากจะใช้ธีม Earning Play นะคะ
ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ตัวเลขที่คุณเจตอาทรนำมาฝากคุณผู้ชมวันนี้น่าสนใจนะคะ ย้อนหลังไป สิบเอ็ด ไตรมาสสิ่งที่เราได้เห็นก็คือตัวเลขผลประกอบการออกมาออกมาเซอร์ไพรส์ตลาดในทางลบนะคะ แต่ว่าโดยประเด็นแล้วในช่วงนี้เอง ใครที่อยากจะเล่นลงทุนจริงๆ ก็ต้องไปขุดไปหาเอาหุ้นที่คาดว่าผลประกอบการนั้นจะออกมาดีใช้ธีม Earning Play นะคะ ถามว่าซื้อได้วันไหนก็ซื้อก่อนแล้วก็ประกาศวันไหนก็ไปขายวันรุ่งขึ้น อันนี้ใช้เป็นกลยุทธ์สำหรับการ trading นะคะ กับธีม Earning Play ค่ะนำมาฝากกันนะคะ